หนึ่งวันเนี่ยขอสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็พอ ยี่สิบ นาทีที่เรา joy กับลูกอะโดยที่หมอบอกว่าให้ shut up ก็คือไม่ต้องพูด ไม่ต้องสอน ไม่ต้องพยายามไกด์อะไร ให้เขาเป็น lead เลยใน ยี่สิบ นาทีนี้นะคะ การที่เล่นท่ามกลางธรรมชาติคือ the best free play ที่ดีที่สุดคือ free play ที่แบบ ไม่มีกฎเกณฑ์ แล้วก็ไม่ต้องระวังอะไรมาก แล้วก็อยู่ท่ามกลางที่กว้างๆที่ธรรมชาติ เด็กจะ regulate อารมณ์ตัวเองได้ยังไง อันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราอะเปิดช่องนั้นให้เขาหรือเปล่าอย่างเช่น เวลาเราอยู่กับเขาเราบอกว่าเฮ้ยลูกแบบอยู่ๆก็tantrum ร้องร้องร้องขึ้นมา เราบอกว่าเอออันนี้คือเข้าใจ กำลังรู้สึกผิดหวังใช่ไหม อ่ะคำว่าผิดหวังมาละลูกรู้จักแล้วว่าอ๋อแบบนี้มันเรียกว่าผิดหวัง ผิดหวังที่ไม่ได้สิ่งที่ลูกอยากได้ตอนนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค เข้าใจแล้วคำว่าผิดหวังมันมักจะมาจากสถานการณ์ที่อยากได้อะไรแล้วไม่ได้อะไร เอ้ยเตรียมลูกก่อนก่อนจะออกจากบ้าน วันนี้เราจะไปซูเปอร์กันนะ วันนี้เราจะไปเซ็นทรัลกันนะ เราจะเดินผ่านแผนกของเล่นนะ หนูจะไม่ได้ของเล่นวันนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสไหนที่ต้องซื้อ แล้วก็ถ้าหนูอยากได้แม่จะซื้อหนังสือให้หนึ่งเล่ม วันนี้เราจะซื้อหนังสือหนึ่งเล่มกัน หนังสืออะไรก็ได้ เราจะไปเลือกกัน ก็จบ เสร็จแล้วเราจะกินข้าวเราก็จะกลับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ระหว่างทางมันจะมีตู้ชากระป๋อง ตู้ใดๆใดๆมีขนมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ปิดตา ปิดตาลุกวิ่ง
<laughs> ปิดตาแล้วอุ้มวิ่ง
ชวนคุยให้เพลินๆแล้วก็เดินผ่านเรา
ใช่ค่ะต้องเป็นทางที่ดีที่สุดก็คือ แล้วก็ brief เขาก่อนว่าวันนี้เขาจะเจออะไรตลอด journey จนขึ้นรถ หรือว่าให้อุ้ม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 แล้วเราอุ้มไม่ไหวแล้วคือปวดหลังมากก็อาจจะแบบว่าวันนี้เราจะไปเดินห้างกัน เราจะไม่มีการอุ้มเกิดขึ้น พอเมื่อยปุ๊บเราจะไปหาที่นั่งกัน แต่ถ้าอยากให้อุ้มปุ๊บเรากลับบ้านกันลูก แสดงว่าเราหมดพลังละเวลาเจอเรื่องอะไรอ่ะถ้าโบดิวด้วยความรำคาญโบเตรียมตัวเลยว่ามันจะต้องกลับมาอีกแน่ๆ ดังนั้นเราก็ make sure ว่าเราเรา handle กับความรู้สึกที่เราไม่โอเคก่อน เพราะว่าเรามีเวลากี่ชั่วโมงตอนลูกมาโรงเรียนเรา handle กับมันค่อยๆวันละนิดวันละนิด แล้วเดี๋ยวพอเราเจอลูกอ่ะ ถ้ามันยังกวนเราอยู่อ่ะ เราก็เชื่อเลยว่ามันจะต้องมีแพลมออกไปที่ลูกบ้างแหละ มันอาจจะมีแบบว่าอารมณ์หงุดหงิดที่เรารู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่เราแสดงออก ก็ต้องมีสตินิดนึง แล้วก็ถ้าเราจะโชว์ happy ได้ เราต้องไปดีลกับปัญหาของเราก่อนนะคะ วิธีการดีลกับปัญหามีเยอะมากเลย ผู้หญิงเนี่ยเมาส์กับเพื่อนหนึ่ง session ก็เบาลงแล้ว เอ่อถ้าไม่ไหวจริงๆปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้ ทุกวันนี้การป่วยกายกับการป่วยใจมันมีน้ำหนักเท่ากัน มันไม่มันไม่ได้ดูแย่หรืออะไร ก็คือเหมือนเราหาเพื่อนคุยที่เขาจะบอก solution ที่ไม่ bias คนหนึ่งพอเขาทำอะไรที่มันเป็นการ respect ตัวเองอะพี่ปอยชมเลย แต่ไม่ได้ชมใน choice ที่เขาเลือกนะ แต่ชมในตัวตน quality ที่เขา respect ตัวเองอะชอบมากเลยอะที่ลูกอะเลือกในสิ่งที่ลูกชอบ และลูกรู้ด้วยว่าลูกชอบอะไรแม่ชอบมากแบบ